เปิดคลิปด้วยต้นกระท่อมนะคะ ที่ตลาดแสงอารีค่ะ มีบ๊อบเบิ้ลแดงค่ะ เต็มเลย ร้านนี้ ชายชนต้นนี้ราคาหมื่นสองนะคะ มีไก่ราชาวดีค่ะ ต้นนี้ขายสามพันห้า อันนี้ฮกหลง
ใช่ค่ะ แต่จะเป็นฟอร์มนี้จะสวย
อ๋อ เท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
ถ้านั้นสามร้อย
อ๋อ อันนี้สามร้อยนะ ฮกหลงตัวนี้ สามร้อย แล้วก็จะมีเงาะถอดรูปค่ะ เงาะถอดรูปเท่าไหร่คะ
ร้อยถอดรูปสามร้อยค่ะ
สามร้อยเหมือนกัน
นี่ขยะค่ะ
แล้วอย่างเงี้ย อันนี้ฟอร์มแดงแล้วเท่าไหร่
อันนี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ อืม
อันนี้คือต้นใหญ่ค่ะแม่พันธุ์ของเงาะ
เงาะถอดรูป
จ้า
นะคะ อันนี้ก็คือฟอร์มใหญ่เขาแล้ว
อันนี้จะแปดร้อย
แปดร้อยบาทอืม
ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นแม่แปดร้อย
ค่ะ
เจ้ากรุงไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์ก
ไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ต้นแม่ แปดร้อยบาท
อันนี้เคยเห็นกันหรือยังคะ
อันนี้คืออะไรคะ
ขวักใบโพสีชมพูกับสีเขียวจะเป็นตระกูลบอน
อ๋อ เห็นแต่ในรูป แต่ยังไม่เห็นของจริงอันนี้กวักใบโพ
เนี่ยเนี่ยแหละพี่ของจริง น้องเขาโดนลม
อ๋อค่ะ อันนี้ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้อยู่ที่สามร้อยค่ะ
สามร้อย มีหัวไหมเนี่ย
มีค่ะ มีนอน มีประมาณนี้พี่ ไม่ไม่เยอะ
อืม
ตกใจนึกว่านอนทีละใช่ร้อยห้าสิบคือไปหมดแล้ว
อันนี้ ชายชน ต้นเล็กจิ๋วอย่างนี้เท่าไหร่คะ
เนี่ยนี้สามพันห้าค่ะพี่
สามพันห้า อ๋อ พี่เขาขายสามพันห้านะคะ
คือหนูอ่ะไม่เก่งบอล หนูจะไปเรื่องไม้กระแส
ค่ะ อ๋อ
อ่ะไม่มีหัวให้ดูแล้ว
มีออม มีออมค่ะ
คือว่า
ออมชมพูร้อยห้าสิบบาท
ที่หนูปล่อยร้อยห้าสิบเพราะว่ามีหัวทุกอัน
คือเขาเลื้อยแล้ว
ไม่มีน้ำใช่ปะ
อันนี้เป็นบอนต่างประเทศทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เจนสมุทรเนี่ยนะคะ ก็เป็นบอนต่างประเทศทั้งหมดเลย อันนี้ที่เขาทำมา อืมอืม ก็ขายกระถางเท่าไหร่คะอย่างนี้
อันนี้ราคาส่งพันสามค่ะ
อ๋อ หนึ่งพันสามร้อยบาท อันนี้คล้ายๆแบบ
พี่อยู่นี่
สห สหัสเดชะเลยนะคะ
เท่าไหร่ที่น้าขายอ่ะ แล้วก็สวยเปล่า
ภูงาช้าง
ไปแล้วสามสิบด้วยอ่ะ
มีสาวน้อยปะแป้งนะคะ สามร้อยแปดสิบบาทนะ เขาขายสาวน้อยปะแป้งนะคะ ที่ตลาด สามร้อยแปดสิบค่ะ อันนี้น่ารักจัง มีสีสัน เป็นกุหลาบหินที่มีสีสัน โกสุม สวยๆค่ะ ต้นใหญ่แล้วด้วย
ไม่ฮิตแล้วก็ทิ้ง
อ๋อ
ทำไมนะ คุ้มนะ ตั้งหลายต้นนะ กระถางด้วย
ตัวนี้จะเป็นบัมเบิล สี่ร้อยนะคะ
ทำจะ
แล้วพวกนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ
อันนี้ไปเลี้ยงก็ใหญ่นะ
เราเจอหน้า
ใหญ่ค่ะใหญ่
อันนี้น่าจะเป็นธิดาแม่กอง
ที่หลังตัวเราอ่ะแหวนนู้นมันฝักเขียว
อ่า
อ่าใช่ใช่ฝักเขียวมันคือ อันนี้มันฝักดำ เนี่ย
กวนอูนะคะ อันนี้กระถางนี้ สี่ร้อย กระถางเล็กนะ
search ดูได้ทุกต้นนะคะ
สี่ร้อย
มีแม่ทุกต้นนะคะ
แล้วมีทรัพย์อุดม บางรัก
สามสิบใช่ไหมบอกสอง
ชมพูสวรรค์
แล้วแล้วถ้ากระถางแปดนิ้วล่ะกระถางแปดนิ้ว
ไผ่สีทองนะคะ แล้วก็นางไหมเล็กๆอย่างนี้นะคะ นางไหมเล็กๆอย่างนี้นะ มีไผ่เงินนะคะ ยายหอมนะคะ ก็มีจะจะมีต้นแปลกๆเนาะ
ห้าสิบ
องค์หญิงน้อย ต้นนี้เก้าร้อยนะคะ
โนราต้นเท่าไหร่เนี่ยโนรา
แล้วก็ไผ่เงินต้นนี้ก็เก้าร้อยค่ะ
สิงหะโมราห้าไทยค่ะไม่ใช่ของจีนค่ะ
อันนี้คือหงเหิน
สวัสดีค่ะ
หงเหิน หนึ่งพันบาทเนี่ย
ข้างในนู้นสองพันนั่นของเอาไปแล้วค่ะ ข้างหน้าสุดอะ
แล้วก็กระถางข้างในนะคะ กระถางข้างในเนาะ
ในนั่นของเอาไปแล้วค่ะ
สี่พันบาท
อันนี้ของไทยนะ
อ๋อ ลูกค้าดูแล้ว
ดูได้ไม่เป็นไร
<laughs> ดูเลย ดูเลย เอฟแล้วเอฟแล้ว
มีอีกข้างในมีข้างในกระถางนี้สามพันค่ะ
กระถางนี้สามพันเนาะ
ถ้ากระถางนี้พันห้าแต่มีลูกหนึ่งต้น
อันนี้กระถางนี้พันห้า
และใหญ่ค่ะ
ค่ะ เห็นไหม
ที่บ้านมีเยอะนะบี
เฮีย เฮียซื้อเลย อันนี้
ก็เขาเป็นลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำ
จ้ะ
เฮียซื้อไปสะสมหรืออะไรคะเนี่ย
ซื้อไปดูเล่น
ซื้อไปดูเล่น
ก็แบ่งบ้างมีเยอะไหมอ่ะ
ฮะ
มีมีเยอะก็แบ่งบ้าง
ของหนูมันเป็นของ
อืม หงเหิน
อันนี้นะ สองห้านะ
ค่ะค่ะ
แล้วกระถางนั้นไม่เฮียไม่เอาเหรอคะก็สวยนะ
นั่นเขาเอาแล้วค่ะ
อ๋อกระถางนั้นสวย
นี่ลูกค้าเอาแล้วเขาไปเป็นแม่พันธุ์ไปเป็นแม่
อืม มีหัวนะ ใช่ไหมคะ
ค่ะหัวอาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
อ๋อ แต่ตอนนี้ใหญ่กว่านี่
ใช่
อันนี้แบบ
สวยลูกค้า เอฟ ไปแล้วเท่าไหร่คะเนี่ย
วันนี้ขายเขาสองพัน
ขายไปแล้วสองพันโอ้โห สวยมาก
แต่เราแพงกว่าแต่เราไม่สวย
อ๋อ ใช่
ข้าวหนูไม่ได้ปักไม้ค่ะ
ใช่
แน่
อันนี้บอกอันนี้พันหนึ่งใช่ไหม
ไม่ได้ปักไม้ ใช่ค่ะ
อืม อันนี้พันหนึ่งอันนั้นสองพันอุ้ยอันนี้แพงนะ ต้องลดตัวนี้ลง
คืออันนี้เป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้าที่แบบ
<laughs>
ซื้อแล้วไปขายอีกทีนึงเป็นแม่ค้าที่เป็นแบบเราเนี้ยแม่ค้าแบบเราเนี่ยเพื่อนกันเขามีไหมเขาก็มาแบ่งให้เรา
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ อืมตาลาแม่กุสุมาสองหมื่น
แต่หัวมันเริ่มเทิมค่ะเพราะไม่เคยทำอะไรเลยค่ะ
สองหมื่นค่ะ
ฟ้าเดี๋ยวฟ้าจะพาหนูหนูกลัวหนูมันตัวโบราณ
สตรอเบอรี่นะคะ โอ้เต็มเลยเสือพานนะคะ เสือพานที่นี่เต็มเลย แต่แม่ค้าหายไปไหนไม่รู้นะคะ ตอนนี้เราเดินนะคะ ก็ฝนตกแล้วตอนนี้นะคะ ฝนตกใส่เราแล้วนะคะ อาจจะไม่ทั่วถึงตลาดแน่เลยวันนี้ ก็มีบอนให้ชมกันอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรารีบๆเนาะ ก็จะมีพวกนี้อย่างนี้นะคะ เงินไหล เต็มเลยสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาที่ตลาดแสงอารีนะคะ แต่เราดวงไม่ดีเท่าไหร่นะคะ มาก็ฝนตกนะคะ ตอนนี้บรรยากาศฝนตกนะ ก็จะชะงักเดินไม่ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับแล้วนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ พอดีเราอาจจะถ่ายแบบว่า ไม่ได้เยอะนะคะสำหรับคลิปนี้ที่ตลาดแสงอารีการ์เด้นนะคะ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุก็คือฝนตกก่อนนะคะ เราต้องรีบนะคะ รีบกลับฝนตก ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราเมื่อกี้เราอยู่ที่ตลาดแสงอารีการ์เด้นนะคะ เกิดฝนตกนะคะ ฝนตกแรง ซึ่งเราเดินยังไม่ทั่วถึงตลาดนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ไปเดินนะคะ ก็สามารถไปเดินได้ เพราะว่าตลาดเขาก็ใหญ่อยู่เหมือนกัน แล้วก็มีร้านบอนสีโบราณนะคะ อยู่สองร้าน ก็ที่เหลือก็จะเป็นไม้อย่างอื่นนะคะ แล้วก็จะมีไม้จีนนะคะ ที่ราคาแบบจับต้องได้หลักร้อยนะคะ ก็อยู่หลายร้านอยู่เหมือนกัน สองสามร้านนะคะ ตอนออกมาขี่รถผ่านก็มีร้านหนึ่งใหญ่มากเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่สามารถลงได้แล้วเพราะว่าฝนตกแรงแล้วนะคะ นี่นะคะที่ตลาดแสงอารีเราก็เจอนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะคะ ก็ขอบคุณเฮียมากนะคะ ขอบคุณนะคะ เฮียที่ติดตามคลิป เฮียกับซ้อนะคะ ไปเดินซื้ออ่า บอนสีนะคะ ก็เจอกันแล้วก็ทักทายกันต้องขอโทษด้วย เมื่อกี้ไม่ได้สวัสดีก่อนกลับนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปแล้วก็ติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะต้องขอโทษจริงๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ